วันนี้ไม่ได้ตำน้ำพริกครับ แอบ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 
เออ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 เอยลุงเนตรพาลุย เออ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 เอยลุงเนตรพาลุย เออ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 เอยลุงเนตรพาลุย
สวัสดีครับ วันนี้วันพระวันศีลใหญ่ บ้านลุงเนตรเรียกวันศีลใหญ่ ลุงเนตรกับป้านางเลยจะมาทำอาหาร ทำเมนูอาหารเหนือครับเมนูนี้ทางเหนือนิยมทำกินกัน เมนูนี้ก็จะเอาปลาที่ลุงเนตรหามาได้นะครับหามาเมื่อวานเนี้ยเอามาทำให้เพื่อนๆและ เอฟ ซี ได้รับชมกัน ปลาเมื่อวานก็หาได้หกตัว <laughs> ไม่ได้เอาตำน้ำพริกครับ เอามาทำเมนู อาหารเมืองอาหารเหนือเรานี่แหละป้านางครัวไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับครัวปลาเดี๋ยวไปดูด้วยกันว่าป้านางจะนำเสนอเมนูอะไร แต่มันเป็นเมนูเกี่ยวกับอาหารเหนือครับไปดูวัตถุดิบกันเลย ปลาที่หาเมื่อวานเนาะ
ปลาเออ
ปลาที่หามาเมื่อวานนี้ปลาช่อนหกตัวครับเนี่ยครับ แล้วก็เครื่องที่เราจะเอามาทำเมนูเนี่ยมีอะไรบ้างมานาง
พริกแห้งตะไคร้ รากผักชีน้อยหนึ่ง <laughs> หอมขาว
รากผักชี
แล้วก็หอมแดง
กระเทียมหอมแดงมีแค่นี้นะ
แค่เนี้ย
แล้วก็ผักอะไรเนี่ย
ต้นหอมผักชีผักชีใบเลื่อย
ต้นหอมผักชีผักชีก็ผักชีฝรั่งนั่นแหละ
ผักชีฝรั่ง
แล้วก็
ใบมะกรูด
ใบมะกรูดซอย
หั่นฝอย
ไม่มีอะไรมากมั้งแล้วก็เครื่องปรุง <laughs> มาดูเครื่องปรุงครับ
อืม ขาดไม่ได้เลย
นี่ครับ
นี่กะปิ
กะปิผงล้ำ
ผงเรา
ผงล้ำโอ้โหปะนางใส่นิดเดียวครับดูครับผงล้ำ แล้วก็ อันนี้อะไรเนี่ย
ผงนัวอันนี้ผงนัวอันนี้ผงลำ
ผงใส่สองผงครับ ผงนัวกับผงล้ำโอ้โหสุดๆนะครับ แบบนี้นี่เองถึงอร่อย <laughs> มามาดูวิธีการทำกัน ขั้นตอนแรก เราจะตำพริกก่อน ตะไคร้ พริกแห้ง ไม่ได้ตำพร้อมกันหมดเนาะ
นี่ใส่ที่หลัง
อ๋อนั่นใส่ทีหลังครับ ตำครับตำ นะครับสูตรปะนาง เมนูอะไรรู้เนี่ยยังไม่เฉลยนะครับ แต่เป็นอาหารทางเหนือโดยตรงเลย ส่วนมาก ทางเหนือเขาชอบทำแบบนี้ครับชอบทำกินกันแบบนี้ ตอนนี้ปะนางตำพริกอยู่ครับยังไม่ละเอียดเลย ปูแงนลุงเนตรยังอยู่ไหนไม่รู้ยังไม่ได้เอามาเลยของปะนางจะเป็นน้ำมีฟองครับวันนี้ น้ำมีฟองแต่ของลุงเนตรเนี่ย สีขาวน้ำใสจากตาตะกแตนของลุงเนตร <laughs> อย่างที่เห็นนะครับแต่ตอนนี้ลุงเนตรเอาแก้วบึกลุงเนตรไปตกหายที่ไหนก็ไม่รู้หายอีกแล้ว สงสัยจะหายตั้งแต่ เมื่อวานเนี่ยครับที่ ไปปักเบ็ด หายแซบหาก็ไม่เจอ เดี๋ยวรอป้านางตำพริกละเอียดก่อนครับแล้วเราจะมาดูวิธีการทำกัน เมนูนี้ยังไม่เปิดเผยชื่อนะครับ ตามไปดูกันว่า จะเรียกเมนูอะไร <laughs> ป้านางตำพริกเกือบละเอียดแล้วครับ
กะปิ
ปรุงเครื่องเลยครับ
อืมยังกะปิใส่ก่อน
อ๋อใส่กะปิครับใส่กะปิหอมแดงยังมาใส่ตัวนะ เอา สูตรป้านางครับสูตรป้านาง เดี๋ยวรู้ครับว่าเป็น เมนูอะไร <laughs> ป้านางไม่ยอมบอกครับ
หอมแดง
หอมแดงตามลงไปหอมแดงนี่ต้องใส่สุดท้ายครับเพราะว่าถ้าใส่ก่อน มันแสบตาครับ สูตรตำพริกนะครับส่วนมากจะเป็นแบบเนี้ย คนอื่นจะตำเหมือนป้านางหรือเปล่าก็ไม่รู้ เอาละเกือบละเอียดแล้วกัน เกือบละเอียดแล้วเนาะ
ได้ละได้ละ
เอาได้แล้วครับป้านางบอกว่าตำพริกได้แล้วครับ พริกละเอียดละ เอาละ เรามาดูวิธีการทำกันเลยครับ เอาพริกใส่ลงไปในปลาเลย ป้านางยังมาเปิดเผยชื่อเมนูตั้มเดียว
<laughs>
<laughs> ยังครับยังปรุงรสเลยเนาะ
ปรุงเลยใส่
ปรุงรสเลยครับ
ใส่ทุกอย่างไปเลย
เอา โดยเฉพาะผงนัวผงลำเต็มที่
แล้วก็
<laughs> ผสมให้เข้ากัน
คนเลย
ผสมให้มันเข้ากันครับ ดูนะครับหน้าตามจะออกมาเป็นแบบไหน <laughs> กินได้หรือเปล่า
ใส่ผักลงไปเลย
ผักที่ซอยไว้ครับใส่ลงไปเลย อืม คนให้มันเข้ากัน เกลือน้ำปลาใส่กัน หืม
ใส่ไปก่อน
หืม ใส่กันมันใส่ไม่เค็ม
ใส่ไปก่อน
ใส่ต้นไหนน่ะ
ใส่ตรงนี้
อ๋อ เกลือน้ำปลาเนี่ย ป้านางหมักปลาไว้แล้วครับหมักไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ป้านางหมักปลาไว้ก่อนสูตรป้านางนะครับ แล้วก็มันจะได้รสชาติครับเข้าเนื้อปลาเลยที่เราหมักไว้นะครับจะอร่อยมาก
มันจะได้เข้าเนื้อ
อืมอืมอ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เอง พอจะเดาออกไหมครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ว่าป้านางจะทำเมนูอะไร <laughs>
ร้อย
เรียบร้อยมาขั้นตอนต่อไป
โอ้ น้ำมันน้ำมัน
ลืมอะไรโอ้
ลืมน้ำมัน
ต้องใส่น้ำมันหน่อยเนาะ
ใส่น้ำมันหน่อย
อ่ะเพื่อ
มันหอม
อ๋อเพื่อมันหอมใส่น้ำมันพืชลงไปครับ เอาละใส่นักมันจะเปื้อ คนให้เข้ากันครับคนให้เข้ากัน เสียงรถก็อาจจะดังรบกวนหน่อยนะครับเพราะว่าบ้านลุงเนตรอยู่ติดถนน ก็ไม่ถือว่าถนนใหญ่ครับ
แต่ก็มีรถเยอะอยู่
รถมันเยอะรถมันนัก เนี่ยสูตรปะนางครับสูตรปะนาง ปะนางก็ไม่ยอมบอกว่าเป็นเมนูอะไร ชื่อเมนูนี้ชื่อเมนูอะไรมาลุงเนตรก็พอ ปะนางรู้ว่าจะบอกตอนไหนอ่ะเสร็จครับขั้นตอนต่อไป
อ่ะเรียบร้อย
ปะนางจะใช้ใบตอง ลุงเนตรรู้แล้วว่าปะนางจะทำเมนูอะไรถ้าใช้ใบตองนี่นะ <laughs> เริ่มแล้วครับเริ่มละปะนางเริ่มละ อ๋อ เอาเนื้อปลามาใส่ใบตองก็แค่นี้เอง ลุงเนตรก็ตามดูตั้งนานนึกว่าจะทำเมนูอะไร <laughs> บอกได้ยังว่าเป็นเมนูอย่างนี้ เอฟ ซี รอดูอยู่
ปลาแอป
<laughs> เมนูปลาแอปครับปลาแอป ทางบ้านลุงเนตรเรียกว่าปลาแอปนะครับปลาแอปนี่ภาษาไทยเขาเรียกอะไร
มามา
ไม่รู้เหมือนกันครับ เนี่ยครับจะห่อแบบนี้ครับ ปลาแอปครับปลาแอป ลุงเนตรพูดมากไม่ได้เดี๋ยวโดนบ่นอีก ตอนนี้เย็นแล้วนะครับเนี่ยเดี๋ยวลุงเนตรทำคลิปเสร็จ ลุงเนตรก็จะตัดต่อลงเลยครับ ลงคลิป ดึกอีกแล้ววันนี้ แอปที่สองครับ
อันนี้ใหญ่เลย
แอปใหญ่แอปใหญ่
โอ้
น่ากินครับน่ากิน นะครับเป็นอาหารทั้งเหนือเหนือเราครับ ปลาที่ลุงหามาได้ก็จะทำอาหารแบบนี้ครับ ไม่ใช่ว่าตำน้ำพริกทุกเมนูนะครับ <laughs> คำว่าตำน้ำพริกเนี่ยเป็นวลีประจำช่องลุงเนตรนะครับ เครื่องถึงครับเครื่องต้องถึงเมนูแบบนี้ เดี๋ยวเวลาเราปิ้งออกมาแล้วมันจะหอมครับ ทางเหนือเรียกว่าแอปป๋า <laughs> แกมหูเหงียนก็อร่อยครับ <laughs> เมื่อวาน พักตับ วันนี้ ต้องเอาสักบึกสองบึกพอครับ เจริญอาหาร อืมปะนางห่อสวยแล้วครับ ห่อนี้ห่อใหญ่ สวย เอาไม้กัดเนาะ อืมเขาเรียกไม้กัด เสร็จแล้วครับสองห่อ ขั้นตอนต่อไปก็เอาไปปิ้ง เอาละเราจะเอาแอปป๋านะครับที่ปะนังแอปเมื่อกี้ เอามาปิ้งบนนี้ ก็ไม่ยากนะครับเมนูนี้ ช่วงระหว่างรอแอปปลาสุกนะครับ เดี๋ยวลุงเนตรจะไปถ่าย บริเวณบ้านลุงเนตรให้ เอฟ ซี แล้วก็เพื่อนๆได้รับชมกัน นี่รถคู่ชีพลุง แล้วก็แหครับเนี่ยคือมือหากินลุงเนตร แหลุงเนตรมีสี่ผืน ผืนนี้นะครับผืนนี้ ผืนนี้ตาห้าเซนหกศอกผืนที่สองนี่ตาสี่เซนหกศอก ผืนที่สามนี่ ตาสี่เซนสี่ศอก ผืนที่สี่เนี่ย ตานิ้วก้อยจุ่มนะครับสามศอกแหสามศอก แล้วก็มีตุ้มดักปลาไหล นี่กับฟ้าผ่าครับ กับฟ้าผ่านี่เหลือกี่หลังเนี่ยลุงเนตรไม่ใช้กับดักเยอะมีสี่หลัง ขวดเขียวๆนั่นเบ็ดขวดครับ แล้วก็เบ็ดที่ใช้ทุกวันเนี่ย ลุงเนตรมีเบ็ดยาวยี่สิบหลัง เบ็ดสั้น สามสิบหลังแค่นั้นเอง แต่ลุงเนตรไม่เอาไปปักหมดพร้อมกันนะครับ มันเยอะเกิน กับดักหนูของลุงเนตร กับวงเดือนเนี่ยมีสองสี่หกหลังเองลุงเนตรใช้กับไม่เยอะนะครับ ใช้เครื่องมือไม่เยอะ เพราะว่าลุงเนตรเอาแค่พอกิน กระชัง มีครับ หมงลวดตะข้องอันนี้หมงน้อยลุงเนตรเอาไว้ใส่เขียดครับ เนี่ยตะข้องทุกวันเนี่ย ตะข้องลูกเนี้ยที่ลุงเนตรใช้ทุกวันปลาหายก็ตะข้องลูกเนี้ย <laughs> ตะข้องเป็ด ก็มีครับแต่ลุงเนตรไม่ค่อยใช้มันใหญ่ ซุม อันนี้สุ่มครับ แล้วก็นี่เป็นตะข่ายดักปลา นะครับลุงเนตรไม่ได้ใช้นานละ ปลาที่หาไม่ได้ไม่มีแล้วครับ เนี่ยที่ขังปลาลุงเนตรหมดเลย ที่ครอบไว้เนี่ยครับ อ๋อนี่ลืมบอกไปนี่ตะข้องเขียด นี่ตะข้องเขียดตะข้องใส่เขียด เนี่ยลุงเนตรคว่ำไว้หมดละหาได้เมื่อวานก็หมดละหกตัว ไม่มีขังเลย มีขังอยู่อย่างเดียว ปลาไหลที่ลุงเนตรล่อมาได้ครับยังกินไม่หมดเลยเนี่ยครับขังไว้ได้นานมาก ไม่ตายนะครับเหลือแค่นี้ ยังไม่ได้ออกไปล่ออีกเลย ที่ครอบเขียดลุงเนตรครับลุงเนตรทำแบบเนี้ยแต่ลุงเนตรไม่ค่อยใช้มันเกะกะ เนี่ยครับในครัวบ้านลุงเนตรก็จะรกหน่อยในครัวนี่เห็นบ่อยนะครับเพราะว่าถ่ายให้ดูบ่อยนู่นห้องน้ำ ตู้กับข้าว <laughs> แล้วก็มีตู้เย็น แค่นี้ครับ ในบ้าน ลุงเนตรเลี้ยงแมวไว้ตัวหนึ่ง นี่ ชื่อน้ำปูน้ำปู น้ำปู เฮ้ย โอ้ เฮ้ยซนมากไอ้เจ้าตัวเนี้ย ซนขี้เล่นครับ ไม่รู้ใครเอามาปล่อยไว้แต่เล็กๆลุงเนตรเลยเลี้ยงมันครับสงสารมัน อ้วนเลยมีคนมาปล่อยครับตัวนี้เดียวเอง นึกว่าจะไม่โตละ นี่ห้องนอนลุงเนตรห้องนี้ครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ นี่พัดลมติดเพดานข้างบน แล้วก็หิ้งพระ ก็มีแค่นี้ครับ นี่โต๊ะทำงานลุงเนตร <laughs> ถ่ายคลิปมาก็จะมานั่งตัดตรงนี้ครับ นิดเดียวตัวนิดเดียว ไม่กว้างครับแค่นี้เอง ก็มีทีวีเครื่องเดียว แค่นี้ครับ โอ้แล้วก็ พาดู ถ้วยทอง นี่ มีอยู่ทั้งหมดสอง สี่ หก แปด เก้าใบ นี่ฝีมือลุงเนตรครับ ลุงเนตรเคยทำทีมฟุตบอลเด็กนะครับรุ่นอายุ หก ปีถึง สิบสอง ปี ลุงเนตรเคยสอนเด็กๆครับสอนเล่นฟุตบอล ก็ได้ถ้วยทองถ้วยเงินมา เก้าใบครับ ได้รองแชมป์สองถ้วย นอกนั้นแชมป์หมดเลยครับ เจ็ดถ้วย ลุงเนตรก็พาดูบริเวณภายในบ้านแล้วนะครับ ตอนนี้รอปลาแอปสุก พวกไงลุงเนตรเนี่ย เกี้ยวบึกหายครับลืมอีกแล้ว ทดลองครับทดลองความแรง เอาถ่านไปอีก ปิ้นได้แล้วก็ โอ้ยร้อน ห้อนนะห้อนนะ
อ่อนจ้ะ
ห้อนขนาดนี้ โอ้โห เอา ปะนางเอาถ่านใส่อีกถ่านไม่พอ ถ่านนี่เปลืองจังเลย มันเป็นไม้อะไรไม่รู้ไฟลุกแวบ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 แล้วก็หายแวบแวบแวบแล้วก็หายครับ ถ่านอะไรไม่รู้เนี่ย เอา รอหน่อยนะครับวันนี้อาจจะลงคลิปดึกอีกแล้ว เดี๋ยวช่วงรอ บึก สักโบกครับแกเจ็บหลังเจ็บแอว ก๊อกมีไหน
ตรงไหน
ก๊อกมืดก๊อกเปิ้ลอ่ะ
ไหนอ่ะ
เอาก๊อกบึกมาแล้วก๊อกบึก ตรงนี้ใช้ปะนาเอาก๊อกบึกมาครับ ของปะนางมันเป็นน้ำมีฟองไปเอฟแอฟหน่อยลืมไปเอฟแอฟโอ้ เอฟแอฟ เดี๋ยวลุงเนตรยอกสักโบกก่อนแกเจ็บหลังเจ็บแอล โอ้ปะนางเอฟแอฟนะเอฟแอฟอ่ะโอ้เอาเอฟแอฟนะก็ ปะนางไม่แอบเลย เอฟแอฟนะครับเอฟแอฟ เจ้าที่วันนี้อด เจ้าที่อดครับ ปุงแงลุงเนตรเนี่ยลุงเนตรจะเตือนทุกคลิปนะครับ ลุงเนตรไปสนับสนุนให้กินมันเป็นความชอบส่วนตัวใครชอบก็กินใครไม่ชอบก็ไม่ต้องกินก็เท่านั้นเองครับ ชอบใครชอบมันเบาได้เบาครับ มาย่อ บึก
แอบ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 
บึกบึก แอบแอบเลยครับแอบแอบ ปะนางเล่นไม่แอบเลยโอ้ยน้ำมีฟอง องุ่นองุ่นปะนางล้างองุ่นให้ล้างคอ รอแอบปลามันสุกครับ นี่ครับ ใบตองเหลืองละใกล้สุกแล้วครับใกล้สุกแล้ว สุกแล้วครับสุกแล้ว สุกหรือว่าไม่ปะนาง
สุกแล้วสุกแล้วพอดีเลยหอมหอม
ฮะ เหลืองซึ่งปึ้งหรือว่าดำขลึงตึง <laughs> เอาอีกแล้วครับไปเอาไปแกะดูซิว่ามันจะสุกไหม สุกละสุกละ
มาแล้วมาแล้ว
มาเดี๋ยวมาชิมด้วยกันครับ ร้อนมากปะนางห้อนก่อน
ฮ้อนกัน
ห้อนก้า เปิดดูครับเปิดดูว่าข้างในมันจะสวยขนาดไหน ข้างนอกเหลืองซึ่งปึ้ง <laughs> โอ้สวยสวย เนื้อเนื้อสวย
โอ
โอ้งามงามงาม
้ หอม
โอ้หอมจริงๆครับมันหอมใบตองด้วยมันหอมเครื่องที่เราหมักไว้ด้วยครับ พริกแกงพวกเนี้ยที่เราตำผสมครับ โอ้โหใส่จานใส่จาน นี่เทคนิคการคว่ำปลาแอป ป้านางมีเทคนิคด้วย
ติดหมดเลย
มันติดใบตองหน่อยครับ โอ้ย ไม่อร่อยไม่รู้ไป โอ้น่ากินครับน่ากิน มาชิมด้วยกันครับ มาครับชิมด้วยกันเดี๋ยวให้ป้านางชิมก่อนแต่ก่อนชิมสโบครับแอบแอบ <laughs> รู้กันรู้กันคนเดียวกันรู้กันกับลุงเนตรนะครับ แต่ปานางเมื่อกี้เล่นไม่แอบเลย
โอ้แอบ
อันนั้นไม่เป็นไรอย่างนั้นไม่เป็นไร <laughs> มามามาลองชิมด้วยกันครับก่อนชิม ขอดับคาวสักหน่อย มาย่อ
แอบแอบ
แอบแอบเลยครับแอบแอบ
แอบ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 
บึก เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูลองดูอ่ะปานางลองดูล้างคอกอ่ะ เนี่ยเนื้อปลาครับชิมให้ดู
หอมหอม
หอมครับหอม หอมมากหอมมากล้างคอหน่อยครับ มันอร่อยจริงๆนะครับ มันกลมกล่อมเพราะว่าปลาเนี่ยป้านางหมักไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วครัวเสร็จก็หมักเลยงี้เลยครับอร่อยมาก อร่อยครับ เหมาะ อร่อยจริงนะครับลองทำกินกันดู
สุดยอด
ปลาช่อนที่ลุงเนตรได้มาครับเอามาทำแบบเนี้ย มันทำได้หลายเมนู เพื่อนๆแล้วก็ เอฟ ซี สงสัยว่าลุงเนตรหาปลามาทุกวันอ่ะเอาไปทำอะไรกิน ก็ตำน้ำพริกบ้าง ทำเมนูหลายๆอย่างครับต้มบ้างหลายๆอย่าง วันนี้ป้านางอยากกินแอปปลาก็เลยทำแอปปลากินนะครับ ลองทำกันดูครับ ทางเหนือเนี่ยเป็นห้องแอปปลาเนาะ แอปปลาแต่มันอร่อยครับอร่อย ก็ไม่รู้นะเพราะว่า อาหารทางเหนือเนี่ย ลุงเนตรกับป้านางก็ว่าอร่อยครับเพราะว่าเป็นอาหารบ้านลุงเนตรเขาแต่ทางอื่นทำกินจะอร่อยหรือเปล่าลุงเนตรก็ไม่รู้แต่สำหรับลุงเนตรกับป้านางเนี่ยอย่างนี้เลยสุดยอด เดี๋ยวยอกอีโบครับ <laughs> อร่อย ลุงเนตรต้องแอบๆนะครับรู้กันเอารู้กันเอาแอบๆหน่อย รู้กันครับรู้กันคอเดียวกันนี่รู้กันแน่นอน ส่วนปะนางเนี่ยน้ำมีฟองไม่แอบก็ได้ไม่เป็นไรอะ
แอบอยู่แอบอยู่
แอบอยู่ <laughs> ปะนางแอบแอบมาแฮมบง
แอบอยู่
บึก อร่อยอร่อย ล้างคอได้ดีเลย
ยอด
ปะนางชิมหน่อยกัน ชิมให้เพื่อนๆและ เอฟ ซี ดูอ่ะ เดี๋ยวจะว่า ไม่อร่อย <laughs> ผงลำมันเยอะเลยอร่อย <laughs> เหมาะเนาะ
ยอดสุดยอด
ครับ คลิปนี้ลุงเนตรก็ พาเพื่อนๆแล้วก็ เอฟ ซี มาทำเมนูอาหาร แบบทางเหนือทางเหนือเขาเรียกว่าแอปป๋า วันนี้วันศีลนะครับหรือว่าวันพระใหญ่ลุงเนตรก็เลยไม่ออกไปปักเบ็ดหรือว่าไปหากินพรุ่งนี้จะเอาคลิปอะไรลงยังไม่รู้เลยเพราะว่ายังไม่มีเลย ก็ฝากติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ลุงเนตรด้วยนะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปลุงเนตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้ลุงเนตรด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลุงเนตรกับป้านางลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับวันนี้ไม่ได้ตำน้ำพริกครับ แอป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 
แอปป๋า
แอปป๋าครับ
แอปป๋าสุดยอดสุดยอดอร่อยอร่อย